เรารวบรวมบรรยากาศ ถือว่าเป็นควันหลงมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ 13 เมษายนนอกจากจะเป็นวันมหาสงกรานต์แล้วถือว่าเป็นวันที่ญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ ได้มารวมตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะคุณผู้ชม ก็เลยถือโอกาสนี้ล่ะค่ะที่จะแสดงออกถึงความรักความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานที่มีต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ถือว่าเป็นครอบครัวที่แสดงออกถึงความรักความอบอุ่นนั่นเอง รัฐบาลจึงกำหนดให้วันที่ 13 เมษายนของทุกปีค่ะ เป็นวันผู้สูงอายุอีก1วัน เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนนะคะ ได้แสดงออกถึงความรักที่สำคัญนี่แหละค่ะบุตรหลานให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ เป็นวันรวมจิตใจของลูกหลานนั่นเองนะคะ ไปเริ่มกันที่จังหวัดนครพนมค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม จัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวค่ะ ภายใต้แนวคิด คุณค่าผู้สูงวัย สานสายใยพลังครอบครัวที่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวอำเภอเมืองนครพนมค่ะ โดยภายในงานนะคะมีกิจกรรมการแสดงของผู้สูงอายุ การส่งน้ำพระ เกี่ยวกับเรื่องของการขอพรต่างๆ การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการผลิตภัณฑ์ผู้สูงอายุ และก็เครือข่ายด้วยนี่แหละค่ะก็มีการมอบโล่มอบเกียรติบัตรช่อดอกไม้แสดงความยินดีแก่ผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมรวมถึงมีการเสวนาการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุพอพศนะคะต้นแบบประสบผลสำเร็จระดับจังหวัดบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็มีหน่วยงานหลายภาคส่วนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า180
ค่ะ
คนค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านจังหวัดมหาสารคามนะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะที่ศาลารัตนโกสินทร์200 ปีนะคะสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามตำบลตลาดนะคะอำเภอเมืองมหาสารคามโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนำผู้ร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรจากพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะหรือผู้ที่มีพระคุณบรรยากาศต้องบอกค่ะคึกคักแบบที่เห็นในภาพตอนนี้นะคะเป็นความชื่นมื่นที่สร้างความชื่นใจให้กับทั้งผู้ที่มารดน้ำและผู้ที่ถูกรดน้ำอีกด้วยค่ะ
ค่ะไปดูบรรยากาศต่อเนื่องที่ร้อยเอ็ดเลยนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดก็จัดงานวันผู้สูงอายุค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นำหน่วยงานราชการแล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆเข้าร่วมงานนะคะวันแห่งครอบครัวแล้วก็วันสตรีสากลจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีกิจกรรมมอบเกียรติบัตรบุคคลองค์กรต้นแบบด้านครอบครัวแล้วก็ด้านผู้สูงอายุประจำปี 2568 มีการกราบถวายน้ำพระพุทธมนต์แด่พระพรหมวชิระโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุทธ์และพระเถรานุเถระมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าของผู้สูงอายุด้วยนะคะเพื่อสร้างรายได้และก็ส่งเสริมกิจกรรมผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ
จากร้อยเอ็ดนะคะมาที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะคะได้มีการนำทีมเจ้าหน้าที่ค่ะลงที่พื้นที่ของอำเภอลืออำนาจนะคะเยี่ยมขอพรผู้สูงอายุที่มี 100 ปีขึ้นไปนะคะอายุ 100 ปีขึ้นไปเนื่องในโอกาสเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยพร้อมกับการมอบโล่เกียรติยศและของใช้ที่จำเป็นให้กับผู้สูงอายุเพื่อเป็นขวัญกำลังใจอีกด้วยค่ะ
ค่ะบรรยากาศหลาย ๆ จังหวัดก็ถือว่าชื่นมื่นเลยนะคะความสำคัญของวันที่
ใช่ค่ะ
13 เมษายน คือเรื่องของผู้สูงอายุนี่คือเราทุกคนวันหนึ่งก็ต้องเป็นผู้สูงอายุนะน้องแบมต้องมีลูกมีหลานนะคะ
ถูกต้องค่ะ
การแสดงออกถึงความรักความอบอุ่นในครอบครัวคือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แหละปีใหม่ไทยนี่แหละถือเอาโอกาสนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เป็นวันที่ให้ลูกหลานได้แสดงออกถึงความรัก จริง ๆ แล้วผู้สูงอายุเขาอยู่บ้านธรรมดาเขาก็เหงาอยู่แล้วนะ
ใช่
การที่ลูกหลานได้กลับมาในช่วงเทศกาลแบบนี้ ไม่ใช่เฉพาะลูกของตัวเองเท่านั้นยังเอาหลานเอาเหลนมาด้วย
เอาล่ะ
ความอบอุ่นรอยยิ้ม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ารักลูกแค่ไหนรักหลานมากกว่าหลายเท่าเลยอันนี้เรื่องจริงนะคะแต่พี่มี่มีลูกแล้วก็คุณแม่เนี่ยเลี้ยงหลานให้คุณแม่บอกรักหลานมากหลงมากค่ะ
ถูกต้องค่ะ <laughs> เจอมากับตัว หลงเนาะหลงเลย นี่นะคะก็คือเป็นบรรยากาศนะคะของช่วงวันสงกรานต์ที่ลูกหลานนี่แหละจะกลับไปหา